สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ย่านสำเพ็ง พหุรัตน์กัน ที่มีคนแขกคนอินเดียขายของ แต่เรื่องนี้มามาช้า คือว่าปิดร้านกันเบิดแล้ว ปิดร้านกันเกือบสิเบิดแล้ว อือ เขาปิดร้านกันเร็วนะคะ มีขายอยู่ อ๋อเขาขายกระเป๋ากัน ขาย gift shop กระเป๋า อันนี้ขายพวก gift shop กระเป๋ากัน ขายโหล โหล ร้อยห้าสิบ ขายโหลร้อยละห้าสิบบาท พวงกุญแจ ขายอันละสิบบาทหกชิ้นขึ้นไป ร้านพวก gift shop พวกพวงกุญแจ ร้านขายส่งกันค่ะ ร้านขายเสื้อผ้านี่ปิดเบิดแล้ว ขายเสื้อผ้าราคาบ่แพง เดี๋ยวย่างไปเบิ่งข้างในก่อน ร้านขายผ้า สิ้นผ้าเม็ดก็ปิดแล้ว มื้อนี้มาค่ำ ห้าโมงหกโมงเขาก็ปิดแล้ว สายแปดมาถึงเลยค่ะ อันนี้ขายพัดลม นี่อันนั้นเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบบาทจ้า
ปีกใช่ไหม พัดลมอันละเจ็ดสิบบาท พัดลมน้อยๆอันละเจ็ดสิบบาท มีร้านขายหมวกค่ะ
ไม่ย้อยหรอ
มีร้านขายเพชร ขายสร้อยขายแหวน
ชื่อเลก็
เครื่องประดับ
โอ้ มันเยอะไปจำไม่ได้หรอก
เข็มขัด
นี่ไงดิ
ผ้าหมาก
นี่ไงดิ เรียกมา
การ์ตูน gift shop คนยางหลาย ขายร่ม ขายกระเป๋า หนึ่งใบหกสิบ สามใบร้อยห้าสิบ ขายกระเป๋าราคาถูก ร้าน gift shop เยอะค่ะ เป็นร้านขายส่ง gift shop พวงลงพวงมาลัย จังซี่ค่ะพัดลมน้อย
รุ่นพี่มันที่มัน
มีหมวก ขายหมวกเล็บมาก หมวกแคป
รอรอสมานเหรอ
อันนี้ขายกิฟ ขายสร้อย การ์ตูน เดี๋ยวสิพาย่างออกไป ฝั่งตรงข้ามค่ะฝั่งทางสะพานหัน สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ มาตั้ง เดี๋ยว ทางลัดอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็ ซอยบ้านนิดนึงที่ ยังทะลุไปสะพานหันค่ะ ฝั่งนี้ก็ขายคือกันเล็บบุงเล็บบินทรงราคาทรง ที่ของผมริบบิ้น ร้านค้าก็ปิดกันเบิดแล้วค่ะ อืม ปิดกันเบิดแล้วมาค่ำ
จะฟังเลยของมัน
ร้านขาย ผ้าเม็ดเม็ดละห้าสิบบาท อ่า
ไปต่อความอบอุ่น
ยังทะลุมาถึงสะพานหัน
ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน
แถวคลองโอ่งอ่างค่ะ คือจั่งว่ามีงาน
ต่อบุญ
งานวันแม่
ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย
เขามีงานวงดนตรี
ต่อความอร่อยในแบบที่ปรุงพอใจ พกรอยยิ้มเพราะความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ
การเป็นมนุษย์มันต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เฮ้ย สู้ดิ สู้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 
อันนี้สะพานหันคลองโอ่งอ่างค่ะ ที่แต่ก่อนนี่เป็นน้ำเน่าแล้วก็เหม็น ตอนนี้ฟื้นฟูมา น้ำใสแล้วก็ ข้างริมคลองก็ เฮ็ดกำแพงเหล็ก แล้วก็จะมีร้านขายของ น่าเดินกว่าเก่าค่ะ นี่คลองดูสะอาดขึ้น เป็นสะพานหัน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนักท่องเที่ยวก็ซบซบเซา สองสามปีแรกแรกก็ ครึกครื้น อืมน้องๆก็มีงาน งานวัน น้องๆเขามีงานวันแม่ คลองโอ่งอ่างขนม ขนมทองม้วน
Nog lekker hier die die
นะ ทองม้วน น่ากินค่ะ ทองม้วนน่ากิน สิขี่จักรยานมาชนกัน มีนักท่องเที่ยวมาเดิน ทั้งนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยมาเดินกัน มีชุดชุดละสองร้อย ขายรองเท้าขายเสื้อ นี่ก็ว่างมีคนมาขาย ว่างว่าง ร้านอาหารแขก ร้านอาหารแขกร้านอาหารแขก ตอนนี้ตอนกลางตอนบ่ทันได้ค่ำ แต่ว่าประมาณสองทุ่มน่าจะปิดแล้ว อืม ร้านอาหารแขก อืม ร้านอาหารแขก ฝั่งตรงข้ามกับ มีร้านอาหารมีคนนั่งกินด้วยกันค่ะฝั่งตรงข้าม สองข้างทาง